มาเรื่องใกล้ตัวเลยเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของเรากำลังถูกล้วงไปเนี่ย
ว่าไว้ก่อน รายงานสถานการณ์กันนิดหนึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้19แล้วค่ะ19 พฤษภาคมค่ะ
19 พฤษภาคม 2565 ราคาน้ำมันเบนซินจริงๆนะไม่ได้ผสมอะไรเลยนะ
ค่ะ
เบนซินจริงๆนะ
ถอนหายใจก่อนนะ
ทะลุลิตรละ50 บาท36 สตางค์
2 ลิตรร้อยมาแล้ว
เบนซินชนิดแก๊สโซฮอล์หลากหลายเกรด อัพราคาขึ้นไป เกรดละ1 บาทยกตัวอย่างเช่นแก๊สโซฮอล์ 95 ทะลุ42
ค่ะ ค่ะ
บาท 95 สตางค์
ใกล้ละ
E20 น้ำมันมหาชนน้ำมันเกรดมหาชนคนเติมกันเยอะ
ค่ะ ก็ทะลุเกิน 40 มาแล้วนะ
ก็ทะลุ40 ขึ้นไปละ
ค่ะ
ขึ้นไปแตะที่41 บาท 84 สตางค์กลับไปดูดีเซล
ค่ะ
ถ้าเป็นดีเซลบริสุทธิ์แท้ๆไม่ได้ผสมอะไรเข้าไปนะ
ค่ะ
ทะลุ40 บาท 36 สตางค์ แต่ไบโอดีเซล เอาน้ำมันปาล์มไปผสมน้ำมันดีเซลเป็นไบโอดีเซลหลากหลายเกรด
ค่ะ
เขาก็ยังคุมไว้ที่31 บาท 94 สตางค์คำถามก็คือ จะคุมไว้ที่
อุ้ม
31 บาท 94 สตางค์ได้อีกกี่วัน
ค่ะอาทิตย์นี้ไง
ครม.วันอังคารที่ผ่านมาครม.อนุมัติ ลดหย่อนภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ลิตรละ5 บาท
ทุกคนก็ดีใจนะลดตั้ง 5 บาทก็คิดว่าโหยราคาน้ำมันคงลง
ทุกคนก็คาดหวังว่าภาษีที่ลดลง5 บาทต่อลิตรนั้น จะไปช่วยให้ราคาหน้าปั๊มมันลดลง
ใช่แต่โปรดฟังทางนี้ค่ะ
ดังนั้นเราจะไปขอคำตอบจาก
คุณกุลิศสมบัติศิริค่ะปลัดกระทรวงพลังงานนะคะจะได้มาไล่เรียงอธิบายว่าจริงๆแล้วมันลดเท่าไหร่อย่างไรช่วงไหนแค่ไหนต้องฟังกันดีๆค่ะ
ต่อสายไปที่คุณกุลิศปลัดกระทรวงพลังงานนะครับ
ใช่ค่ะท่านปลัดกระทรวงพลังงานวันนี้มีคำตอบมีความชัดเจนนะคะในการที่จะมาอธิบายบอกให้เราได้รับทราบและก็ตั้งหลักกับชีวิตนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันของเราไปแล้วค่ะ2 ลิตรร้อยแล้วจ้า2 ลิตรร้อยแล้วนะคะ
<laughs>
ไม่ใช่3 โลร้อยนะนี่2 ลิตรร้อย
มันมีความ มันมีปมปัญหาในเชิงปัญหาซ้อนปัญหาอยู่ในตัวมันเองนะพูดถึงโครงสร้างราคาบ้านเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นไบโอดีเซล
อ่ะ
เอาละครับไปกันที่
ไปกันที่คุณกุลิศสมบัติศิริค่ะปลัดกระทรวงพลังงานนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกุลิศฮะ
ครับ ครับสวัสดีพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับเริ่มจากคำถามที่ชาวบ้านถามฝากถามกันเข้ามาเยอะมากนะผมจะหยิบเอามาเป็นคำถามแรกมันเป็นคำถามจากใจของชาวบ้านจริงๆครม.ลดภาษีให้ดีเซลลิตรละ5
ค่ะ ถามแบบบ้านๆ
บาท เขาถามกันมาว่าไอ้เจ้า5 บาทที่มันได้ลดลงนั้นจะช่วยให้หน้าปั๊มลดลงไปกี่บาท
ลด 5บาทด้วยไหม
ถามกันแบบชาวบ้านเลยนะฮะ
เขาอยากคิดว่าลด5บาทด้วยไหม
ยังไงฮะเอาตรงนี้ก่อน
ครับ ณตอนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมได้ เรียน มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ช่วง
ครับ
6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ราคาน้ำมันโลกตอนนี้เนี่ยพุ่งขึ้นมาไม่หยุด
โอ้ฮะ
70 80 90 100 110 ตอนนี้มาหยุดอยู่ประมาณ110นะครับ
ครับ
น้ำมันดิบโลก
ครับ
น้ำมันดีเซลโลกเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ขึ้นมาต่อเนื่อง
ครับ
ขึ้นมา170 100ตอนนี้มาหยุดอยู่ที่140ประมาณนะครับ
140 เหรียญต่อบาร์เรลเหรียญต่อบาร์เรลครับ
140 เหรียญต่อบาร์เรล 140เหรียญต่อบาร์เรล
ครับ
นะครับเราก็พยายามตรึงมาอย่างที่ได้เรียนมา
ครับ
ณตอนที่แล้วลดภาษี3บาท
อืม
ใช่ไหมครับเราก็เอามาลด2บาทเข้ากองทุนเองเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นิดหน่อยซึ่งพอมันขึ้นไปเยอะๆมากขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เราก็ต้องหยุด ก็จะต้องเอาเงินเข้ามาชดเชยเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยกองทุนก็ต้องชดเชยตรงนี้อย่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยทุกวันนี้ราคาจริงของดีเซลเนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ40กว่าบาท
ครับ ครับ
41 42บาท
ครับครับ
นะครับเราก็ช่วย อุดหนุนตรงนี้เพื่อที่จะพยุงให้ตรึงไว้ที่ 30ท้ายสุดไม่ไหวมา32 เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้เนี่ยกองทุนติดลบไปเนี่ย
โอเค ครับ โอเค
72,000 ล้าน
กองทุนติดลบ
นะตอนนี้
72,000 ล้านด้วยความเคารพครับทวนอีกครั้งนะครับเมื่อครั้งที่ครม.ลดภาษีให้ดีเซล3บาทนั้นเราแยกเป็น2 ส่วนส่วนที่1
ครับ
2 บาทเราเอาเข้ากองทุนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
1 บาทจึง แยกยอดไปช่วยตรึงหรือว่าลดราคาที่หน้าปั๊มถูกไหมฮะ ไปช่วยที่หน้าปั๊มถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
โอเคนะแต่สถานการณ์น้ำมันโลกมันก็ไปเรื่อยๆมันไม่หยุดนะโอเค
ผมขอเรียน อีกนิด ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงยังไงคะท่านปลัดเชิญค่ะ
ใช่ครับ ผมขอเรียนอีกนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการลด5บาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันเป็นการลดที่ดีเซลล้วนนะครับที่ B0 ที่ไม่ได้
ฮะ ครับ
ย้ำ
ผสมไบโอดีเซลเลย
ฮะ
ค่ะ
ครับอืม
คือราคาภาษีจริงๆเนี่ยคือ6.44 บาท
ฮะ
ค่ะ
ลด5บาทเนี่ยจากดีเซลล้วนเนี่ยก็คือเหลือ1.44 บาทภาษียังเหลืออยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ครับ
ไม่ใช่
ยังมี
ครับครับ
99 สตางค์
ครับครับ
พอมา B5 ถึง B7 ตอนนี้เราใช้ B5 ถึง B7 อยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ภาษีเองเนี่ยอยู่ที่5.99 บาท
5 บาท 99ฮะ
ค่ะ
5.99 บาทพอเอา5บาทมาลดเนี่ยตามสัดส่วนน้ำมัน
ครับ อืม
นะครับสัดส่วนน้ำมันเนี่ย5บาทปั๊บเนี่ยที่ B0 ใช่ไหมครับแต่พอมาเป็น
อืม ครับ
B5 เนี่ยถึง B7 นี่มันมีสัดส่วนผสมอยู่เนี่ยต้องคูณ 93% เข้าไป
ครับ
ค่ะ
อยู่ในเลนส์ตรงนี้
ครับครับ
ก็คือ5บาทคูณ 0.93 เนี่ยลดจริงๆเป็นภาษีจริงๆเนี่ย
อืม
เท่าไหร่คะ อ๋อ 4.65
4.65 ไม่ได้ลด5 บาท
4.65
ไม่ใช่5 บาทเต็มนะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
ไม่ใช่5บาท
ไม่ได้5
แล้ว
เต็ม
บาท
ตามสัดส่วน
ดังนั้นยังมีภาระภาษีนิดๆที่ยังจะต้องจ่ายอยู่โอเค
ยังเก็บภาษีอยู่ 1.34 ใช่ครับยังมีอยู่นะครับแต่คราวนี้พอมาตรงนี้แล้วเนี่ยเงินตรงนี้จะเอามาทำอะไร
อืม ครับ อืม
เงินตรงนี้เนี่ย เราจะมีการประชุมรายวันอยู่
ครับ
เพื่อที่จะมาอุดหนุนในการที่จะช่วยดีเซลตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ราคาดีเซลไม่ให้เกินกรอบ35บาทอย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้
ครับ
นะครับก็อุดหนุนกันรายวัน9บาท 10 บาทมั่งตอนนี้ลดมาเหลือเมื่อวานนี้เนี่ย9บาท41 สตางค์
ครับ
มันจะอยู่ในช่วงนี้นะครับไอ้9บาทตรงนี้เนี่ย ถ้าเผื่อเงินที่ลด5บาทตรงนี้ลงมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เดิมมันลดลงมาอยู่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก2บาทเนี่ย ก็เข้าไปเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปลดได้เนี่ยประมาณ1บาท88 สตางค์
ครับ
อืม
แล้วก็ไปลดแวตลดอะไรอีกเนี่ยตกอยู่เนี่ยประมาณ2บาท40 สตางค์
2บาท40 สตางค์ภาระภาษีทั้งหมดเนี่ย
เพราะฉะนั้น
save ไป2บาท 40
ใช่ครับ
อืม
save ภาระ VAT save ภาระภาษีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไป2บาท46 สตางค์
อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพว่าจาก9บาท41ที่ช่วย
ครับ
นะครับลดลงไป2บาทกว่าเหลือ7บาทกว่า
อืม
ตีซะ7บาทสลึงอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้กองทุนเนี่ย ช่วย ลดภาระเงินจ่ายออกกองทุนตรงนี้ออกไป
ครับ
อ๋อ
ติดลบ
ครับ
72,000 ล้านอย่างที่ผมบอกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมมา
ครับ
ออกรายการกับพี่ตอน
ครับ
อาทิตย์ก่อนที่แล้วเนี่ยยัง 60,000 อยู่เลย
ใช่
ใช่
ณวันนี้เนี่ย
60,000กว่าอยู่ตกใจมากขึ้นเร็ว
ใช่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 
72,000 แล้ว
อืม
อาทิตย์กว่าๆหรือ10วันกว่าเนี่ย มาเป็น 72,000 แล้วนะครับแล้วมันก็จะต้องดูในเรื่องเพราะเงินเข้ามันไม่มีตรง
อืม
ครับ
นี้
อืม
นะครับเราก็ต้องใช้เงินที่เอามาลดเอามาช่วยพยุงตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะช่วยประชาชนว่าไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้แล้วนะ
อืมอืม อืม โอเค ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ให้มันขึ้นไปมากกว่านี้
ครับ
อืม
ทำยังไงได้นะครับ
ครับ โอเค ดังนั้นในเชิงนโยบายใหญ่ที่ต้องทำความเข้าใจเป็นพื้นฐานแล้วก็ต้องรับกันก่อนก็คือจะบริหารจัดการให้ราคาดีเซลหน้าปั๊มไม่เกิน35บาทตั้งเป็นธงไว้ก่อน ตั้งเป็นธงไว้ก่อน
ใช่ครับ
ทีน
ใช่ครับ
ี้ระหว่างวันจะบริหารจัดการอย่างไรไอ้5บาทลดภาษีที่ได้จากครม.จะมาจัดสรรจะบริหารอย่างไรบางส่วนไปช่วยหน้าปั๊มบางส่วนไปช่วยกองทุน
อืม
ในแต่ละวันมันก็ไม่เท่าไหร่มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่รับปากว่าต้องไม่เกิน35
ใช่ครับ
อืมณเบื้องต้น
อืม
มันก็ต้องดูเป็นในนั้นไปนะตอนนี้เบื้องต้นกบน.
อืม อืมอืม
เมื่อวานนี้เนี่ยก็ประชุมกันเนี่ยก็บอกว่าขอ32ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ไปถึง22ก่อนแล้วจะมาดูอีกทีนึงแล้วถ้าพอจะไหวได้ภาษีจริงๆประกาศจริงๆเนี่ยครม.ลด5บาทเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับต้องประกาศในราชกิจจาก่อน
ครับครับ
เข้าใจว่าวันพรุ่งนี้ถึงจะประกาศถึงจะมี
ครับ
ค่ะ
ผลว่าลดลงมานะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะตรึงไว้จนถึง22ก่อน
22
22 พฤษภา
ค่ะ
แล้วพอ 23เนี่ยเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
แล้วมาดูกันอีกที
ค่ะ
23พฤษภาวันจันทร์ก็มาประชุมกันอีกที
ว่าเราจะยื ด 32ต่อไปได้ไหมหรือต้องขึ้นเป็น33แล้วก็ต้องดูแต่อยู่ภายในกรอบ 35
อืม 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 อืม
ไม่เกิน 35แล้วกันมีกรอบไว้ตรงนี้แล้วกันตอนนี้
อืม อืม อืม
ใช่ครับ
ก็ยังอันอยู่ที่32ได้ค่ะอืม
อืมอืม
ใช่ครับก็พยายามดูอยู่ตรงนี้ครับ
ขณะ ครับด้วยความเคารพครับในเชิงนโยบายผมได้เห็นมาตรการที่จะประทับประทังปัญหาอยู่2มาตรการ1กู้เงิน มาใส่กองทุนเพื่ออุดหนุนราคา2 ลดภาษีเพื่อเอาภาษีที่ลดมาอุดหนุนมาอุดมาตรึงราคา
ครับ
แต่ในเชิงโครงสร้างอีก2เรื่องยังไม่เห็นการขยับ
ครับ
เช่นการลด
นี่
การผสมน้ำมันปาล์มที่แสนแพงเข้าไปในดีเซลขณะนี้เราใช้ B5 B7 เขาเสนอว่าลดเหลือ
ครับ
B2 B3 ได้ไหมเป็นการชั่วคราวตรงนี้ยังไม่เห็นการขยับเลยนะฮะคุณกุลิศฮะจะขยับเมื่อไหร่ฮะ
ค่ะ ยังรออะไรคะทำไมถึงไม่ดูเรื่องนี้
ขยับแต่ยังไม่ประกาศครับเพราะว่ามันก็อยู่ในกระบวนการที่จะมีการหารือทำรายละเอียดกันอยู่
ขยับ โอ้ฮะ
ผมเรียนอีกนิดนึงนะว่าไอ้ลด
อ๋อ
B5 หรือ B3 เนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ก็จะลดได้ประมาณ50 สตางค์
50 สตางค์
แต่มันมีภาษีที่จ่ายเพิ่มนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนว่า
ฮะ
ภาษีดีเซลล้วนเนี่ยมันจะเป็นอยู่ที่6.99 บาท
ครับ
ค่ะ
6.44 บาท ลดไป5 บาทเนี่ยก็เหลือ1ยังคงเหลือ1.44
1บาท 44
บาท
ครับ
เนี่ย
ค่ะ
มันยังคงมีภาษีที่ถ้าลดลงไปจาก B ตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันยังเหลืออีกเกินมาจาก134เป็น144เนี่ย10 สตางค์ที่จะต้องจ่ายเพิ่มนะครับ
อืม อืมอืมอืม
อืม
นั้นการลดจาก B5 หรือ B3 เนี่ยลดได้ประมาณ 40-50 สตางค์ แล้วถ้าเอาตรงนี้ไปหักได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องหักภาษีออกไปเนี่ยก็จะช่วยได้อยู่ประมาณ
อืม
20-40 20-30 สตางค์แต่อย่างไรก็ตามจำนวนน้อยนี่เราก็กำลังดำเนินการอยู่ครับอันนี้เป็นการหารือในการที่จะทำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับครับ
ในส่วนนี้
ครับ
ครับ
มันมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งนะคุณกุริศในทางการเมืองและในทางสังคมนะผู้บริโภคน้ำมันเขามีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะลดการแบกปัญหาของชาวสวนปาล์มกันได้แล้วเพราะชาวสวนปาล์มเขาก็อิ่มหมีพีมันแล้วก็ ลดการแบกพวกเขาลงมานิดหนึ่ง
อืม
มันจะ20 ตังค์50 ตังค์บางครั้งมันเป็นความรู้สึกนะมันเป็นเรื่องหลักการนะถูกไหมฮะ
ครับ เราก็พยายามอยู่ครับตอนนี้ในเรื่องของการกระบวนการในการ หารือในการดำเนินการตรงนี้เพื่อที่จะให้สมดุลทุกฝ่ายนะครับก็มีกระบวนการอยู่แต่ไม่ได้ว่าไม่ได้ทำหรือว่ายังนิ่งอยู่นะครับแต่ว่า
ครับ ครับครับ เข้าใจเข้าใจ
อืม
ภายใต้การดำเนินการอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังทำอยู่แล้วอีกอันหนึ่งที่พี่ดนัยเคยฝากผมไว้ว่าราคาหน้าโรงกลั่นทำไมมัน
โอเค ครับ หน้าหลงกลั่นใช่ใช่ใช่
อ่า
แพงอยู่ตรงนั้น
ใช่ ฮะ
นะครับซึ่งผมก็รับมาดำเนินการอยู่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับว่า
ครับ
จะเป็นยังไงต้นทุนที่แท้จริงเป็นอย่างไรแล้วกระจายออกมาเป็นอย่างไรตรงนี้ออกมา
ครับ ครับ ครับ
ตัวค่าการกลั่นจริงๆควรจะเป็นเท่าไหร่
ครับ
นะครับเป็นกำไรอะไรยังไงนี่กำลังดำเนินการอยู่ครับจากที่พี่ได้แนะนำไว้คนที่แล้ว
ครับครับ ครับครับ
อ่ะ
คาดว่าจะมีคำตอบสุดท้ายในเชิงนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตระกูล B ทั้งหลายและรวมถึงหน้าโรงกลั่นหมายถึงราคา
การคำนวณ
จะมีคำตอบในเชิงนโยบายออกมาสักช่วงไหนครับ
ก็ภายในผมว่าประมาณสิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนนะครับเพราะเราก็ดำเนินการกัน
อ๋อ ใช่ห้า
คุยหารือทำโมเดลทำอะไรกันต่างๆเหล่านี้อยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ
ห้า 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 ห้าห้า
ก็น่าจะได้ข้อยุติประมาณสักสิ้นเดือนนี้ครับ
ครับ
ลุ้นกันสิ้น
ในการทำ
ผมเข้าใจว่าปัญหาที่เร็วนักไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องปัญหาในทางเทคนิคเราคิดได้หมดแหละ
เดือนนี้
ใช่ครับ
เราคำนวณได้หมดแต่ความยาก
ครับ ครับ
เป็นศิลปศาสตร์ก็คือมันต้องประสานประโยชน์ของทุกกลุ่มในวงจรธุรกิจ
การสร้างความสมดุลใช่
ให้เป็นที่ยอมรับกันตรงนี้คือยากที่สุดถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ตัวเลขไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนว่าลดไป
ตัวเลขไม่ได้เป็นปัญหา
อ๋อ
ได้เท่าไหร่อะไรอย่างไร
ก็ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคน
นะครับแต่ว่า ในการหารือ
ใช่
ในการยอมรับซึ่งกันและกันตรงนี้ว่าทำอย่างไรที่จะสละตรงนี้ได้ไหมเพิ่มตรงนี้ได้ไหม
ใช่ ใช่
อืม
ใช่
ให้กลุ่มนี้ซึ่ง
ใช่
พอใจอืม
ตอนนี้เนี่ยคนเดือดร้อนณ
ใช่
ปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ผู้ใช้น้ำมันเดือดร้อน
ครับ
เราก็ต้อง
ครับ
ขอให้ช่วยดูในเรื่องของผู้ใช้น้ำมันนิดๆหน่อยๆก็ต้องทำครับ
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
อืม
อย่างเช่นการที่จะเปลี่ยนสเปคไบโอดีเซลจาก B5 B7 เปลี่ยนมาเป็นสเปค B3 สิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยนอกจากจะทำให้ชาวสวนปาล์มเขาต้องยอมรับแล้วยังจะต้องจัดการให้โรงงานผลิต น้ำมันประเภทที่เรียกว่า B100 เขายอมด้วยถ้าเขาไม่ยอมแล้วพวกนี้ก็เสียงดังเวลาไม่ยอมเนี่ยมันก็วุ่นวายพอสมควรอันนี้ผมจับตรงประเด็นไหมฮะ
ครับ
มีส่วนนะมีส่วนนะ
ก็มีส่วนเพราะว่าในการที่จะ
โรงงาน B100
ไม่ใช้น้ำมัน
ก็หมัดหนักทั้งสิ้นก็คงจะต้องทำให้เขายอมรับด้วยถูกไหมฮะ
จะ
อืม
ครับ
ขณะเดียวกันเรื่องหน้าโรงกลั่นขณะนี้ค่าการกลั่นเนี่ย เดือนเมษายนบางวันทะลุไปที่บาร์เรลละ 21 เหรียญโอ้โห มหาศาล 21 เหรียญนี่ คุณกุลิคงเข้าใจนะฮะว่า 21 เหรียญนี่มันยิ่งกว่าคำว่ากำไรซะอีกนะฮะ แล้วมันเกินคำว่าเกินควรด้วย
พอไปตรวจสอบเนี่ยนะครับ เขามีต้นทุนอื่นที่มาผสมด้วย
อ๋อ
มีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืมอืม
ตัดออกไปแล้วเนี่ย
อืม
เหลือเท่าไหร่คะเหลือจริงๆเท่าไหร่คะ
ก็ ประมาณเท่าที่บอกเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
10 กว่า
อืม 10
10 ต้นๆไม่ได้ถึง20อย่างคนที่แล้วที่เราคุยกันไว้เนี่ยนะครับ20 เนี่ยผมก็ไปเจรจาเปิดข้อมูลอะไรต่างๆกันเนี่ยนะครับก็จะดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ10
ครับ ครับ ครับครับ
กว่าๆเนี่ยเราก็บอกว่าต้องลดลงมาอีก
โอเค
ก็กำลังเจรจา
อืม
โอเคโอเค
กันครับ
อ่า
ขณะนี้ค่าการกลั่นของเขาอยู่ที่เฉลี่ย 12-13 เหรียญต่อบาร์เรลประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ว่ากันที่จริงนะถ้าเขาได้สัก5เหรียญต่อบาร์เรลเขาก็สบายแล้วโอเคแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ก็คงแต่เนื่องจากโรงกลั่นเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นมันเป็นเรื่องของ
ลดได้บานเลยนะเนี่ยลดได้บานเลยอ่ะ
โอเค
ตลาดเสรีด้วยนะครับในเรื่อง
โอเคโอเคได้ได้ได้
อ่า
การปรับต่างๆเหล่านี้
ได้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 
ก็ ทุกอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องเทคนิคแต่เป็นเรื่องการเจรจาครับ
ครับ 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 การประสานประโยชน์จริงๆนะด้วยความเคารพกระทรวงพลังงานหนังหน้าไฟจริงๆนะเรื่องเนี้ย
ค่ะ
เพราะไม่สามารถควบคุมได้ทุกปัจจัยเข้าใจเลยเข้าใจเลย
ก็ อะไรที่กระทรวงพลังงานทำให้ประชาชนได้เราก็ทำหมดนะครับตอนนี้ทั้งกระทรวงครับ
โอเค โอเคโอเค
ค่ะเดี๋ยวรอฟังข่าวดีนะคะสิ้นเดือนต้นเดือนหน้าละกันค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคกราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณกุริศ สมบัติศิริค่ะปลัดกระทรวงพลังงาน
ด้วยความเคารพนะ เป็นปลัดกระทรวง ไม่กี่คนที่ถ้าเจอหน้าผมกราบได้อย่างสนิทใจนะ
อืม
หนึ่งแกเห็นความจำเป็นที่จะต้องออกมาพูดคุยกับสังคมอธิบายกับสังคมอย่างที่สอง
สื่อสารอืม
แกยอมรับความจริง
อืม
ปัญหาเรื่องราคาหน้าโรงกลั่นน้ำมันปัญหาเรื่อง B100 B3 B7 B5 ปัญหามันอยู่ที่การประสานประโยชน์
อืม
กลุ่มผลประโยชน์ในวงจรเนี่ยในบางกลุ่มที่กินหมีพีมันเนี่ยมันต้องยอมลดลาวาศอกบ้างเพื่อเห็นแก่ผู้บริโภค
คุยยาก ถ อยบ้างสิถอยบ้างในภาวะแบบนี้ลดหน่อยได้ไหมช่วยกันทุกฝ่ายแต่
คุณภูริศกล้าที่จะ ยอมรับว่านี่คือปัญหาโอ้สุดยอด
คุณดนัย คนฝากถามมาไอ้เรื่องตระกูลบีเนี่ยทำไมมันใช้เวลาคุยปรึกษานานกันจังทำไมยังตัดสินใจไม่ได้
กลุ่มผลประโยชน์มันไม่ใช่เรื่องเทคนิค
ไม่ใช่เรื่องเงิน
มันไม่ใช่เรื่องคิดไม่ได้
ไม่ใช่เรื่องเงิน
แต่มันยากตรงที่มันไปแตะผลประโยชน์ของบางกลุ่มมันต้องคุยกันเยอะ
เดี๋ยวม็อบก็มาเดี๋ยวม็อบกลุ่มนี้ก็มาเดี๋ยวกลุ่มนี้ประท้วงยื่นหนังสือมันไม่จบนะแต่เรารอดูแล้วกันว่าจะมีข่าวดีไหมอยู่ในโปรเซสของการคุยกันอยู่